มีเรื่องเล่าขานกันมาเนิ่นนานเกี่ยวกับหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี และพระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิม เรื่องราวมีอยู่ดังนี้ ครั้งหนึ่งขณะที่หลวงปู่ท่านได้นั่งเจริญกรรมฐานอยู่ในโบสถ์ ทันใดนั้นเองท่านก็เห็นเซียนแปดองค์เข้ามาพูดกับท่านว่า พระแม่กวนอิมมารับท่านเป็นสาวก และให้ท่านปฏิบัติตามแบบมหายาน คือไม่ฉันเนื้อวัว เนื้อควาย และให้ฉันเจทุกเทศกาลกินเจ หลวงปู่เนี่ยท่านก็ไม่ยอม ก็เลยเถียงไปว่า พระแม่เป็นคนจีน ส่วนหลวงปู่เป็นคนไทย และนับถือพระพุทธเจ้าอยู่แล้ว ไม่ตกลงด้วย นับตั้งแต่นั้นมา เซียนทั้งแปดองค์ท่านก็มาเฝ้าหลวงปู่อยู่เรื่อยๆ และอ้อนวอนให้หลวงปู่นั้นเปลี่ยนใจ จนกระทั่งวันหนึ่ง เซียนทั้งแปดเนี่ยก็มาหาอีกและบอกกับท่านว่า วันนี้พระแม่กวนอิมเสด็จมาด้วยพระองค์เอง ท่านกำลังรออยู่ด้านนอก หลวงปู่ไม่สนใจได้แต่หลับตาไว้เสีย เซียนองค์หนึ่งจึงได้ไปเชิญเจ้าแม่กวนอิมเข้ามาในโบสถ์และบอกให้หลวงปู่ลืมตาขึ้น หลวงปู่ลืมตาขึ้นมา เห็นพระรัศมีสว่างไสวและพระลักษณ์อันสวยงามมาก พระแม่เจ้าให้หลวงปู่เข้าเป็นสาวกทางพระพุทธศาสนามหายาน และประทานกางเกงชุดพระจีนให้ใส่แทน หลวงปู่เผลอรับเสื้อกางเกงมาสวมใส่ พอสวมกางเกงมาถึงเข่า ท่านก็รู้สึกตัวได้สติ จึงรีบดึงกางเกงออกทิ้งไป พระแม่กวนอิมท่านบอกกลับมาว่า ท่านเป็นสาวกของพระแม่แล้ว ต่อไปนี้ท่านจะต้องฉันเจทุกปี ตามเทศกาลกินเจของชาวจีน หลังจากนั้นพระแม่กวนอิมและเซียนทั้งแปดองค์ก็หายวับไปกับตา พอถึงเทศกาลกินเจครั้งแรก หลวงปู่ท่านก็ไม่ยอมฉันเจ ทำให้หลวงปู่ท่านอาพาธหนัก แล้วพอหมดเทศกาลกินเจ อาการอาพาธนั้นก็หายไป แล้วปีต่อๆมาเนี่ยก็เป็นแบบนั้นอยู่เรื่อยๆ หลวงปู่ท่านทดสอบมาหลายปีแล้ว สุดท้ายท่านก็เลยหันมาฉันเจในเทศกาลกินเจ แล้วอาการอาพาธต่างๆเนี่ยก็หายเป็นปลิดทิ้ง หลวงปู่โต๊ะท่านก็เลยฉันเจตามเทศกาลกินเจตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ทุกปีของเทศกาลกินเจ หลวงปู่ท่านจะแต่งชุดพระจีนในเวลากลางคืน พระแม่กวนอิมก็ได้พาหลวงปู่ไปเที่ยวดินแดนสุขาวดีพุทธเกษตร พร้อมทั้งสอนวิชาให้ และนี่จึงเป็นสาเหตุว่าทำไมคนจีนที่อยู่ในไทยเนี่ยจึงศรัทธาหลวงปู่โต๊ะมากเป็นพิเศษ และนอกจากนี้แล้วครั้นหลังเมื่อหลวงปู่เนี่ยท่านได้กลับมาจากการเยือนพุทธคยาที่ประเทศอินเดีย หลวงปู่ก็เริ่มฉันภัตตาหารมังสวิรัติ คือการละเว้นเนื้อสัตว์และมันสัตว์ทั้งปวงโดยเด็ดขาดอย่างจริงจัง ตราบจนถึงท่านมรณภาพ เรื่องราวข้างต้นเนี่ยเป็นการเล่าขานกันมาจากลูกศิษย์ของหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล แต่ถ้าพูดกันตามหลักความจริง สมมุติว่าคนคนหนึ่งเนี่ยกินไก่วันละหนึ่งตัว สมมุติเฉยๆนะคะ ถ้าโลกนี้เนี่ยมีคนกินเจสิบล้านคน นั่นเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยได้ไว้ชีวิตไก่ไปแล้วกว่าสิบล้านตัว แล้วเทศกาลกินเจเนี่ยมีถึงเก้าวัน นั่นเท่ากับว่าเก้าวันนั้นเนี่ยจะมีการไว้ชีวิตไก่ไปถึงเก้าสิบล้านตัวเลยทีเดียว มาถึงคำถามที่ว่าเรากินเจไปเพื่ออะไรกัน คำตอบก็คือเรากินเจเพื่อเสริมสร้างเมตตาจิตให้เกิดขึ้น ไม่มีสัตว์ตัวไหนในโลกที่ยอมตายเพื่อเป็นอาหารของคน แต่ที่มันยอมจำนนเพราะมันไม่มีทางสู้ สัตว์ทุกตัวมันก็รักชีวิตของมันเหมือนกับที่คุณรักตัวเอง ดังนั้นถ้าเก้าวันนี้เป็นเก้าวันแห่งการสร้างเมตตาบารมี แล้วถ้าใครอยู่ในสถานะที่พร้อมก็มาร่วมทานเจกันนะคะ ดิฉัน ไมค์ไทม์คณพจน์ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีค่ะ